นั่นอยู่ข้างตู้อันนี้
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห ตึกตักตึกตักเลยเด็ก ปุระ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  สวัสดีเลย
สลามไหม
หอยเลยพี่
โอ้หอยนะ
หอยนะ
โอ้หอยนะ เอาหอยมาต้ม มันคือตัวใหญ่แท้สีดำอีก
น้ำคือ
โอ้ เฮ้ย โอ้ย
ก็
คือคือ
ก็เก็บกัน
โอ้
ปลาดุกโอ้ตัวใหญ่หน่อย ปลาจังวะ
โอ้ตอนนี้ โอ้มันมัน
มันอยู่มันอยู่
เขาก่อยเอาตัวนี้
เออนี่ไงหัวโอ้ตายตายตาย
เอาเอาเอา
ตู้
มันเบิดแล้วเนี่ยมันมิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ้าว่าจุ่มดากมันขึ้นตัว
โอ้มันเบิดสางเลยจ้ะ
ตัวเดียว
พุดได้พุดอยู่
นี่แน่
ผมลงไล่ตูไปแล้วเนาะ
ครับแผนกช่ำแหละ
ต้ม ก้อย
ซอยทีกับซอยห่างครับ
วุ่นนะ
ซอยห่าง
เบิ่งด้วยนี่
ใส่ต้ม ซอยทีกับใส่ก้อย
อันนี้ผู้ละลอกับจื้ออยู่ดอก เนี่ยเนี่ย
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
เจ้าของซ่องอยู่เนี่ย
ทางนั้นก็ได้
คุณล่ะครับมีหน้าที่อะไรครับ
ให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจ เอาจะบอกกำลังใจเนี่ย ฮะ
เอาละเนาะ
เอาเอา
เอา
แล้วจะเอา
อันนี้ก็ปิ้งย่าง
บักเขือเกลือมาใส่อันนี้
ต้มแกง
บเหลือกักต้น
ฮะพี่บี
เนื้อมันแข็ง
ปลาปิ้ง
ปิ้งปลา
เอาไงขีบได้ไงแผนกห่อนมือได้เลย
พอแล้วป่ะเนี่ย
เอาห้างเดียวพอเลยเด่น
พอป่ะทั้งเดียว
ห้างอืม
แบบท้าทาย จะโดดได้เจ้า นี่เอาแม่ โอ้ตัวนี้หลายอยู่เนี่ยเอา
ใส่นี่พอดีแล้วสมเลย
เอาโอ้ไข่
ไข่ ไม่เป็น
โอ้โห
โอ้ย
ตายตายตาย
นี่
คิดใจกันเองเลย
เอ อซิดใจกันเออ โอ้ยมันมันบนเลือกหน้าด้วยนี่ กัดไม่เลือกหน้าเลย โอ้เขาไก่ใบเลยบอก ไตพื้น
กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้
ดูน่ากิน
อืม โอ้ มันเป็นปลาสุกแล้วเปียก
มันก็แม่นอยู่บ่นี่มันก็แม่นมดแดงอยู่บ่นี่ มดส้มบ่นี่ มดดำบ่เนี่ย
เด็ก
เกษตร
กระถินครับกระถิน
กระถินครับผม
กระถินน่ะ กระถินลืมถิ่น
ใบเกษตรเจ้าฮู้บ่เกษตรแปลว่าหยังน่ะ
เกษตร
เออ
เกษตรหรือเกษตร
เกษตร
เกษตร
อ่ะซิมซิมซิม
มามา
เป็นยังไง
มาครับตากล้องมาเลยครับ
ตากล้องกินข้าวบ่เป็นหรอกครับตากล้องใส่ตัน
แล้วตากล้องนะให้นั่น
แม่นละ ตากล้องไส้ตัน
กินก่อนให้คนออกกล้องกินก่อน ตากล้องกินตามหลัง ปลาดุกคนมันนะ
ปลาดุก
ครับมีปลาดุกความ
โอ้
ปลาดุกสองตัวใหญ่เลยจาน
ปลาดุกสองตัวอ้วนๆนะตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งมีแต่หัวมัน
แบบ ตัวนึงเออหัวใหญ่ดีตัวนึงอ่ะ เออ โอ้ตั้งแต่เมียกับลูกเมื่อนี่แต่ละมื้อนี่ข้าวเช้าบ่ได้แตะข้าวเที่ยงบ่ได้แตะ ตกแลงมาต้มมาม่าห่อเดียว
<laughs>
โอ้ มันคิดไปหลายอย่างคิดไปแล้วมันก็บ่หิวเลยเนี่ย พอ
น่าละลาย
พอเราบ่เราเรื่องชีวิตนี่ พอแล้ว
นะตากล้องกินแล้วครับผม จำนี่แหละครับมือ